เพราะว่าเมื่อวานที่มีการประชุมกันเนี่ยนะ ในวาระการประชุมในนั้นคุณวิรัชมายื่นแสดงความจำนงในวันนี้ก่อน นะครับโดยรายละเอียด
นี่ประท้วงเมื่อวานผมผมไปครับ
ครับ ประท้วงทุกกรณีแจ้งให้ทราบถึงวันที่จะจะ วันวันเวลาที่แน่นอนฟุตบอลแห่งประเทศไทยครั้งต่อไป ตามที่ประกาศไว้ว่าวันที่สิบห้ามิถุนายนนี้เราก็ยี่สิบเจ็ด ก็ประกาศชื่อไปคงครับมีทุกอย่างครับ
ไป พี่คงต้องมีไอ้นี่มาแจ้งความจำนงเฉยๆ
ครับ
แต่คงต้องมีใบสมัครอย่างเป็นทางการครับอาจารย์ขอบคุณมาก
ถูกครับถูกครับแต่
เออครับ อันนี้เพิ่นสมัครเข้าเป็นนายกนะโอเค
ครับ ครับเลือก
รับ เลือกตั้งเลือกเลือกตั้งเนี่ย
รับเลือกตั้ง
เป็นได้กัน
ครับพี่
ทำงาน
พี่คนดีจริงๆ แต่ก็แต่ว่านะพี่
รู้อยู่แหละ คนทำงานน่ะ
ครับ
มันต้องเข้า
เห็นพี่ต่อสู้กันมาพอ